สวัสดียามค่ำคืนครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ใครนอนไม่หลับ ใครเลิกงานดึกหรืออ่านหนังสือไม่ยอมนอน ก็เชิญเข้ามาฟังเรื่องเล่าในรายการนี้ได้นะครับผม วันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศสของอัศวินคนหนึ่งที่ต้องเศร้าโศก แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องนี้เนี่ย เรามาลองฟังนิทานที่มีเรื่องนี้เป็นต้นแบบกันดีกว่าครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งในฝรั่งเศส มีฉายาว่าเคราน้ำเงิน นั่นก็เพราะว่าตรงเคราของเขาเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน เขาเป็นผู้ชายที่มั่งคั่ง ร่ำรวยในทรัพย์สินและเงินทอง แต่งงานมาแล้วหลายคน เริ่มจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงหลายคน นั่นก็เพราะว่าภรรยาของพวกเขาเนี่ยต่างหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หายสาบสูญ ซึ่งเป็นปริศนาที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้ อยู่มาวันหนึ่ง เคราน้ำเงินเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนบ้านของเขา โดยมีจุดประสงค์ที่แท้จริงก็คือการขอแต่งงานกับลูกสาวของเขานั่นเอง แต่ลูกสาวของเขานั้นกลับกลัวเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถยอมให้กับความรวยของชายเคราน้ำเงินได้ จึงจำเป็นต้องแต่งงานโดยไม่เต็มใจ ซึ่งลูกสาวที่แต่งงานครั้งนี้ก็คือลูกสาวคนสุดท้อง หลังจากพวกเขาได้แต่งงานกัน ลูกสาวคนนั้นก็ย้ายเข้าไปอยู่ในปราสาทของชายเคราน้ำเงิน แต่เป็นพื้นที่ชนบทนะครับ ก็อยู่ดีกินดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่เคราน้ำเงินจะต้องออกไปทำงาน เขาจึงได้ให้กุญแจกับลูกสาวคนนั้น ซึ่งเป็นกุญแจที่สามารถไขประตูได้ทุกบานในปราสาทแห่งนี้ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามไขประตูในชั้นใต้ดินเด็ดขาด พอชายเคราน้ำเงินเนี่ยออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย ลูกสาวคนนั้นก็ชวนพี่ๆญาติๆของเธอมาจัดงานเลี้ยงในปราสาท ในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกกับงานสังสรรค์นั้น เธอก็อดคิดไม่ได้ว่าอะไรอยู่ในห้องชั้นใต้ดิน มันต้องมีสมบัติหรือความลับอะไรอยู่แน่ๆ เธอจึงแอบไปเปิดประตูในชั้นใต้ดินของปราสาท แต่ภาพที่เธอเห็นนั้น มันจะเป็นภาพที่ติดตาเธอไปอีกนาน เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีซากศพของบรรดาเหล่าภรรยาคนก่อนๆของชายเคราน้ำเงิน โดนตอกตะปูแขวนไว้เหมือนกับแขวนเสื้อผ้า รวมทั้งพื้นห้องที่เป็นทะเลเลือด เธอตกใจมากจึงเผลอทำกุญแจดอกนั้นหล่นลงไปในน้ำทะเลเลือด เธอรีบหยิบกุญแจดอกนั้นขึ้นมาเช็ดทำความสะอาด แต่มันเหมือนมีมนต์สะกด เพราะว่าล้างไงก็ล้างรอยเลือดไม่ออก เธอจึงได้ปรึกษากับพี่ๆและญาติๆของเธอว่าจะหนีออกจากที่นี่ แต่ชายเคราน้ำเงินนั้นได้กลับมาและหวังจะฆ่าเธอเพราะเขารู้ว่าเธอต้องเปิดประตูใต้ดินแน่ๆ แต่นั้นเป็นโชคดีของเธอนะครับ ที่พี่ชายของเธอได้เดินทางมาถึงที่ปราสาทพอดี หลังจากนั้นพวกเขาก็ร่วมมือกันฆ่าเคราน้ำเงิน และเธอก็ ได้รับสมบัติทั้งหมดของเขา สิ่งสุดท้ายที่เธอทำในคืนนั้นก็คือ การฝังศพของบรรดาเหล่าเจ้าสาวผู้เคราะห์ร้าย ให้วิญญาณของพวกเธอนั้นไปสู่สุคติ ฟังดูเป็นนิทานที่โหดร้ายมากๆเลยนะครับ ผมยังงงอยู่เลยว่านี่เขาเล่าให้เด็กๆฟังจริงงั้นเหรอ นั่นก็เพราะว่าคำว่าเคราน้ำเงินเนี่ยเป็นคนจริงๆ มีต้นแบบมาจากคนจริงๆในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส นามนั้นมีชื่อว่าบารอนกิลเดเรส เกิดในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ในฐานะทายาทคนเดียวของตระกูลเรส หนึ่งในตระกูลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในฝรั่งเศสสมัยนั้น นั่นทำให้ชีวิตในวัยหนุ่มของเขานั้น เต็มไปด้วยกลีบกุหลาบ เขารวยมากจนกระทั่งจัดงานเลี้ยงทุกวัน และงานเลี้ยงจะไม่มีวันเลิกลา หากแขกยังไม่เมา ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า เนี่ย พ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตลง และจากนั้นก็เป็นแม่ของเขา เขาจึงถูกรับเลี้ยงโดยคุณตา ซึ่งคุณตาของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะครับ แต่เขาเป็นคนที่มีรสนิยมรักร่วมเพศ กิลเดเรจึงได้รสนิยมนี้มาจากคุณตาของเขา พอเขาอายุสิบหก เขาก็โดนจับถุงชนแต่งงานกับลูกสาวจากแคว้นข้างเคียงด้วยเหตุผลทางธุรกิจ นั่นแหละครับ ยุคนั้น แต่กิลเดเรเนี่ยเขาไม่ได้สนใจกับผู้หญิงคนนั้นมากเท่าไหร่ ส่วนมากเขาจะหมดเวลาไปกับผู้ชายคนสนิทของเขา เด็กๆคนสนิทของเขา แต่เขาก็ได้พบกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปในตลอดกาล ผู้หญิงคนนั้นมีนามว่าแจนดาร์ก หรือที่รู้จักกันในโจนออฟอาร์ค หญิงศักดิ์สิทธิ์แห่งออร์ลีน วีรสตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส ด้วยความที่กิลเดเรเนี่ยมีศรัทธาแรงกล้าทำให้เขาตัดสินใจที่จะเป็นอัศวินคู่ชีพของโจนออฟอาร์คและเป็นมือขวาของเธอ คือผมขออภัยที่ไม่ได้เล่าเรื่องโจนออฟอาร์คเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าเธอเป็นเอ่อถ้าให้พูดยังไงเนี่ยเป็นวีรสตรีที่ถูกขนานนามว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศสเลยครับ ใครว่างๆก็ลองอ่านประวัติของเธอได้นะครับว่าเธอสู้แค่ไหนเพื่อชาวฝรั่งเศส ในช่วงสงครามหนึ่งร้อยปีเนี่ยพวกเขาทั้งสองได้ร่วมมือกันทำผลงานไว้มากมาย ทั้งโจนออฟอาร์คและกิลเดเรส เวลาเขาพากองทัพของฝรั่งเศสไปรบกับกองทัพอังกฤษเนี่ยเขาชนะทุกครั้ง นั่นทำให้เขาได้รับแต่งตั้งเป็นจอมพลตั้งแต่วัยหนุ่ม และได้รับตาดอกลิลลี่ของราชวงศ์ประทับลงบนตาบนของตระกูลของเขาเองด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ตระกูลขุนนางของเขาจะได้รับในยุคนั้นเลย แต่แล้วในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ โจนได้ถูกทหารเฉลย ได้ถูกทหารอังกฤษจับไปเป็นเฉลย และถูกประหารชีวิตโดยการเผาทั้งเป็น คือการเผาทั้งเป็นในยุคนั้นเนี่ยมันถือเป็นการประหารที่หยามเกียรติของผู้หญิงคนนั้นมากๆ เพราะเขาถูกตีตราว่าเป็นแม่มดนั่นเอง หลังจากกิลเดเรทราบข่าวการตายของโจร เขาเสียสติไปเลยครับ เขาเป็นบ้า เขาโทษพระเจ้าที่ไม่ช่วยเธอ เขาโทษพระเจ้าที่ทอดทิ้งเธอ เขาไม่สนใจในการสู้รบอีกต่อไปแล้ว นั่นทำให้เขา เดินทางออกจากการเป็นอัศวิน และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเคราน้ำเงิน เขาเริ่มฝักใฝ่ในมนต์ดำและการเล่นแร่แปรธาตุ โดยตระเวนหาเด็กผู้ชายในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นยุคสงครามใช่ไหมครับ ดังนั้นเด็ก ที่ ไร้บ้านเนี่ยมีอยู่เยอะ เขาพาเด็กพวกนั้นไปที่ปราสาทของเขา แล้วก็จัดการฆ่าตัดหัวเพื่อลบหลู่พระเจ้า และการกระทำพวกนั้นมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เด็กบางคนถูกฟาดด้วยไม้ตอกตะปู เด็กบางคนถูกเฉือนด้วยเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนื้อเล็กๆอ่ะ แล้วปล่อยให้ทรมานจนสิ้นใจตาย มีบ่อยครั้งนะครับที่กิลเดเรข่มขืนศพของเด็กผู้ชายพวกนั้น เขาตัดหัวของเด็กทุกคนเลยนะ และเด็กที่หน้าตาดีหน่อยเนี่ย ก็จะถูกจัดเรียงว่าเป็นคอลเลกชันเหมือนคอลเลกชันส่วนตัวของเขา เพราะอย่าลืมว่าเขาเป็นคนที่มีรสนิยมรักร่วมเพศในสมัยนั้น จากการผลาญงบประมาณในการทรมานเด็กและลบหลู่พระเจ้า ทำให้ทรัพย์สินของเขาเริ่มจะหมด เขาจึงยอมขายปราสาทในที่อยู่กรรมสิทธิ์ของเขา และการขายครั้งนั้นเนี่ยทำให้เขามีปัญหากับทางโบสถ์จึงทะเลาะกันรุนแรงมาก กิลเรเนี่ยโกรธเลือดขึ้นหน้าเลย เลยไปให้พวกพวกของเขาเนี่ยจับคนในโบสถ์มาจองจำไว้ในปราสาทของเขา โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าทางโบสถ์นั้นได้สงสัยในตัวกิลเรไว้ตั้งนานแล้วเกี่ยวกับคดีเด็กหาย เขาจึงใช้โอกาสนี้ พาคนเข้าไปตรวจสอบในปราสาท และจับกลุ่มกิลเดเรสได้ในที่สุด กิลเดเรและพรรคพวกถูกทรมานอย่างแสนสาหัสเพื่อให้รับสารภาพ เกี่ยวกับการ ทำร้ายและฆ่าเด็ก จนในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กิลเดเรเขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าเด็กพวกนั้นเอง ซึ่งศพในปราสาทเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ศพ นั่นทำให้นั่นทำให้เขาโดนโทษประหารชีวิตโดยการแขวนคอ จริงๆแล้วเขาควรจะโดนโทษในการเผาทั้งเป็น แต่เนื่องจากเขาเป็นวีรบุรุษกู้ชาติเนี่ยเขาจึงรอดจากโทษนั้นครับ ความคิดของคนแถวนั้นเนี่ยเขาคิดว่ากิลเดเรเนี่ย ถูกประหารชีวิตเพราะว่า พระราชาในยุคนั้นไม่ได้สนใจในชีวิตของเด็กบ้านๆคนหนึ่งขนาดนั้นครับ ยี่สิบหก ตุลาคมปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เขาได้เดินขึ้นบนแท่นประหารท่ามกลางผู้ชมนับร้อย เลยต้องมีการจัดตั้ง ทหารอย่างเข้มงวด เพื่อกันการชิงตัวนักโทษครับ ชาวบ้านอีกหลายคนที่ยังศรัทธาในตัวของกิลเดเรอยู่ เขาเดินขึ้นในแท่นประหารอย่างไม่เกรงกลัว ราวกับว่าเขาดีใจ ที่กำลังจะได้ไปเจอกับโจรสักที หลังจากโดนแขวนคอ กิลเดเรก็ได้สิ้นใจ ท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้คนที่ยังศรัทธาในตัวเขา และหวังว่าจะให้วิญญาณของเขานั้นได้รับการให้อภัย ก็นั่นแหละครับ เรื่องเล่าในวันนี้ เพียงแค่วันแย่ๆวันเดียวทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น คือสาเหตุที่เขาโดนประหารชีวิตจริงๆก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ถือครองที่ดินหลายแห่ง นั่นทำให้พวกขุนนางในยุคนั้นเนี่ยอยากได้นะครับคดีครั้งนี้เขาอาจจะเป็นแพะก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นที่มาของชายเคราน้ำเงิน ใครสนใจเรื่อง Gilles De Rais เนี่ยก็ลองไปตามอ่านได้หรือ อาจจะดูเป็นสื่อวิดีโอได้นะครับมันมี แอนิเมชันญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งทำเกี่ยวกับ Gilles De Rais ชื่อเรื่องว่า Fate Zero มหาปฐมบทสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตีความ Gilles De Rais ออกมาได้แบบน่าขนลุกและน่ากลัวมากนะครับอนิเมะมีเรทสิบแปดบวกเลยนะครับเพราะว่ามันโหดร้ายในการฆ่าเด็ก ครับก็ใครชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ อาทิตย์ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้เรื่องเล่าหลังอาทิตย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน